สวัสดีทุกๆคนนะครับ ผมยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง gapstract อีกครั้งนะครับ กับเกม Humankind ในยุค Contemporary ยุคสุดท้ายแล้วนะครับ เล่นเป็นเยอรมนีนะ เพราะว่าผมไม่ได้เปลี่ยนวัฒนธรรมอะไร เพราะว่าผมจะได้คะแนนค่า Fame มากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอามาดูเมืองเยอรมนีกัน ก็ดูใช้ได้เลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเมืองอีกเมืองที่ผมยึดได้นะ วัฒนธรรมผมก็ประมาณนี้นะ ใกล้จะเปลี่ยนวัฒนธรรมของคนทั้งโลกได้แหละ แล้วถ้ามาดูค่าศาสนา นี่ศาสนาผมนี่เป็นขยายไปทั่วโลกเลย ต้องขอบคุณสเปนนะครับ โอเคครับ เราก็มาเล่นกันต่อเลยนะ เหมือนเราจะมี Wonder ที่เราสามารถหยิบได้ด้วยนะครับ โอ้โห Christ the Redeemer อันนี้เพิ่ม <laughs> ค่าอาหาร ค่าเงิน ค่าอุตสาหกรรม แล้วก็ค่าวิทยาศาสตร์ให้บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆเมือง <laughs> โหดมาก Sydney Opera House นี่ก็เหมือนกันนะ แต่ต้องเป็น Calm City อ่ะ ซึ่ง Calm City ผมก็ยังไม่มั่นใจคืออะไร ผมเข้าใจว่ามันคือเมืองที่ stability สูงเกิน เก้าสิบ แต่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ผมเอา Christ Redeemer ไปเลยแล้วกันนะครับ เคลมไปเลยครับ ส่วนเทคโนโลยีเนี่ย เดี๋ยวผมจะไป research ตัว Nuclear แล้วนะครับนะ ถ้าผม research ตัว nuclear fission เสร็จ ผมก็สามารถที่จะทำโปรเจกต์สร้างระเบิดนิวเคลียร์ได้นะ ไปทางนี้เลยแล้วกัน ซึ่ง Cristo Redentor เนี่ยมันต้องสร้างบนภูเขานะครับ ก็สร้างตรงนี้แล้วกันนะ ใช้เวลา สี่ ตา โอ้โห production โหดสุดๆ <laughs> เอามาอื่นมาช่วยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ สาม ตาแล้ว แล้วมี civic ใหม่นะครับ เกี่ยวกับการล่าอาณานิคมนะ มาช้าไปหรือเปล่าเนี่ย อันนึงคือจะเพิ่มเงิน สิบ กับ Industry สิบ กับเมืองที่ผมยึดได้นะ ซึ่งมันน้อยมากเลยในช่วง late game นะ อีกอันคือจะทำให้เมืองที่ผมยึดได้เนี่ยเพิ่ม stability ยี่สิบห้า อัน ซึ่งผมไม่มีปัญหา stability ต่อไปแล้วนะครับ เนื่องจากผมมีทรัพยากรฟุ่มเฟือยเยอะมากนะ ก็เอาอันนี้ไปแล้วกัน โอเคครับ research ตัวยูเรเนียมเสร็จแล้วนะ จะได้สร้างตัวยูเรเนียมเสร็จ เอ่อ เหมืองยูเรเนียมได้นะครับ แล้วก็สร้าง Wonder เสร็จเรียบร้อยนะครับ Cristo Redentor นะ โอเค แล้วเราก็สามารถที่จะเอา Wonder อีกอันได้นะครับ ขอเป็น Opera House แล้วกันนะครับ จะเห็นว่าทุกครั้งที่ผมเลือก Wonder เนี่ยมันใช้ค่า Influence เพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเค เอาเนี่ยแหละ เพิ่มทรัพยากรเข้าไปอีกอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็เอามาเลย เราก็ไม่รอช้านะครับ เราก็สร้างตัวเหมืองยูเรเนียมตรงนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมใช้เงินซื้อ จะเห็นว่าตอนนี้ระดับมลพิษของผมนี่อยู่ระดับเลเวลหนึ่งแล้วนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าระดับไหนที่จะทำให้เกมมันจบนะ แต่จะเห็นว่าเอฟเฟกต์ของการมีมลพิษเลเวลหนึ่งเนี่ย คือมันจะทำให้ stability ลดลง ห้าสิบ ในทุกๆเมืองบนโลกนี้เลยนะครับ รวมถึงอาหารลบสิบด้วยนะ ก็ถ้าทิ้งไว้นานๆมันก็จะไม่ดีนะครับ แล้วผมก็ research ตัว Nuclear Fission เสร็จแล้วนะ ก็ทำให้ผมสร้างสามารถที่จะสร้างตัวโรงงานนิวเคลียร์ได้นะครับ โรงงานนิวเคลียร์เนี่ยมันจะลดมลพิษที่ผลิตออกมาจากเขตอุตสาหกรรมลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สร้างไว้เพื่อจะได้ลดจำนวนมลพิษหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะเห็นว่าการที่ผมได้ตัวยูเรเนียม radioisotope อันเนี้ยมาทำให้ผมเพิ่มทรัพยากรทุกอย่างเลยในในเขตต่างๆบวกอีกหนึ่งตามจำนวนของยูเรเนียมนะครับ ผมมียูเรเนียมสามอันก็เพิ่มไปอีกบวกสามนะ ตอนนี้ค่าวิทย์ผมตาละ สองหมื่นสี่พัน แล้ว จริงๆ research พวกเทคโนโลยีทางทหารพวกนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมก็จะไป research ตัวเทคโนโลยีพวก renewable energy อันนี้นะครับ เทคโนโลยีที่มันจะช่วยลดพวกมลพิษนะ power line เงี้ยหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ไปตัว renewable energy นะ โอเคครับ อันนี้นะมาสู้ทางเรือกันต่อนะครับ โอเคครับ ได้ Military Star เพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะ แล้วผมก็สามารถอัปเกรด unit ได้แล้วเหรอเนี่ย เป็น unit อะไรวะ เป็น unit Nuclear Submarine นะครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ผมก็ไปอัปเกรดซะหน่อย นี่นะเรือดำน้ำ Nuclear นะ โอเคครับ เรามีเทคโนโลยีที่จะอัปเกรดเหมืองเอ่ออลูมิเนียมแล้วนะ เราก็มาสร้างเหมืองอลูมิเนียมกันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้นะ สี่พันโก โอเคครับ ผมก็สร้างตัว Opera House เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็สามารถที่จะสร้างตัว Empire State ได้นะ คือมันได้ค่า fame แหละก็สร้างสร้างไปถึงแม้ว่าโบนัสมันจะไม่ค่อยมีประโยชน์กับผมนะครับ เพิ่มเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่สร้างได้จากการค้าขาย ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้ค้าขายกับใครเลยนะ อ่านะครับ นี่นะครับ ตาต่อไปผมก็สามารถที่จะเลือก The Nuclear Spectre นะ สามารถที่จะเลือกได้ว่าผมจะสร้าง Nuclear หรือว่าจะไม่สร้าง ซึ่งถ้าเราไม่สร้าง Nuclear ก็คือแบบว่าแบน Nuclear เนี่ย เราจะได้ grievance กับตัวผู้เล่นที่ทำการทดสอบ Nuclear สำเร็จนะ ก็คือเป็นการประกาศสงคราม เพราะว่าเพราะว่าเราไม่อยากให้คนอื่นเขามีระเบิด Nuclear ใช่ไหมกับอีกอันก็คือเราไม่สนนะครับ เราก็สร้าง fission test อันนี้เราก็คือเราก็สร้างระเบิด Nuclear ไปปกตินะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมี influence ไม่พอนะ เพราะเมื่อกี้ผมเลือกจะสร้าง Empire State ก็เลยตามนั้นนะครับ <laughs> กดไม่ได้นะ รอตาหน้าค่อยกดสร้างแล้วกัน ผมก็อัปเกรด unit ผมให้กลายเป็นพลไรเฟิลได้แล้วนะครับ เทคโนโลยีเพียงพอและ พลไรเฟิลก็ damage หกสิบห้า นะ เพิ่มมา ห้า หน่วย ใช้เงินก็แพงอยู่เหมือนกัน โอเคครับ วัฒนธรรมถึงพอแล้วนะ ผมก็ เลือก Nuclear Weapon แล้วไป Nuclear Proliferation เลยนะครับ โอเคครับ เรามาสร้างโปรเจกต์ Nuclear ได้เลยนะ ก็นี่นะครับ โปรเจกต์ Nuclear Fission Test เราจะวางได้เฉพาะช่องที่แบบว่านี่นะครับ มีพื้นที่ว่างพอรอบๆด้วยนะ ผมไม่มั่นใจว่าเวลาเรา test เสร็จแล้วมันจะมีเรียกว่าอะไรอ่ะ มันช่องรอบๆนั้นมันจะใช้การไม่ได้หรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะ เออมาลองกันดีกว่านะครับ นี่ใช้เวลาหนึ่งตาทำเสร็จ แล้วผมก็ยึดตัว เอ ไอ สีม่วงไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ แล้วก็สงบศึกได้นะ Vassal ไม่พอนะ ต้องเลือกเมืองอีกแล้วนะครับ ก็วิธีดูว่าเราจะเอาเมืองไหนก็คือเราควรจะเอาเมืองที่มันมี wonder นะ เช่นเมืองนี้นะครับ โทดาจิเป็นต้นนะ เอาคาพาร่าอย่างเงี้ยหนึ่งอันนะ เคอร์มานี่นะครับ ก็เอาสองเมืองนี้แล้วกันครับ อาขาสองอันนี้ข้างล่างนะ แล้วก็อีกเมืองหนึ่งด้านนี้นะครับ โอเค Force Surrender ไป โอเคครับ นี่นะผมก็ทำการทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ไปแล้วนะ ผมก็ไม่ได้ดูแอนิเมชันเลย <laughs> เกิดอะไรขึ้นบ้าง ดูไม่ทัน แล้วผมก็สามารถที่จะสร้างตัวระเบิดนิวเคลียร์ได้ใช่ไหม ผมเข้าใจว่าผมจะต้องวิจัยตัวเทคโนโลยี น่าจะเป็น Rocket Science มั้ง นี่นะ Nuclear missile นะครับ ต้องมี missile silo ด้วยถึงจะทำได้นะ แล้วต้องใช้อลูมิเนียมถึงสามอันเลยด้วยกัน ผมขาดอลูมิเนียมอีกอันหนึ่งนะ แล้วมันก็หา มีตรงนี้มีอีกอันหนึ่งมองไม่เห็น ซึ่ง missile silo เนี่ยมันอยู่ในเทคโนโลยีนี้นะ Rocket Science นะครับ ก็ต้อง research Radar แล้วก็มาถึง Rocket Science ได้นะครับโอเคครับ research ตัว Rocket Science เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้าง Missile Silo กัน แล้วก็สร้างตัว Space Station ด้วยนะ เพื่อที่จะได้สร้างยานอวกาศนะครับ เผื่อผมจะส่งคนไปดวงจันทร์ไม่แน่ เดี๋ยวดูอีกที การส่งคนไปดวงจันทร์มันก็ได้ fame เยอะขึ้นเหมือนกันนะ เราก็มาดูโปรเจกต์กันดีกว่านะ เราเริ่มด้วยเมืองหลวงของเราเลยนะครับ สร้างตัว Missile Silo ก่อนนะ นี่นะ Missile Silo ซึ่งข้อระวังคือ Missile Silo เนี่ยมันเพิ่ม pollution ให้บวก สามสิบ เลยนะซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ แต่ตาเดียวเสร็จไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวสร้างเขื่อนต่อนะ แล้วเดี๋ยวสร้างตัว Space Station เลยแล้วกันนะ โห จะเห็นว่าพื้นที่ต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะ ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค ตรงนี้แล้วกัน อ๋อผมกำลังสร้างไอ้ Empire State ด้วยนะ สร้าง Empire State เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าใช้เวลาอีกตาเดียว เดี๋ยวก็สร้างเสร็จละ ส่วนเทคโนโลยีเนี่ย ตอนนี้ผมตาละ สองหมื่นเจ็ดพัน แล้ว อืม มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง นี่ก็ได้นะ Computing นะ เพิ่มค่าวิทย์บวกหนึ่งในเขตทั่วๆไปนะ
If you're going to go for economic domination of the world, the Empire State Building will provide the offices to plan and execute it.
โอเคครับ สร้างตัวตึก Empire State เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะครับสวยงาม ซึ่งมันจะเพิ่มเงินให้ผมตามจำนวนของเส้นทางค้าขายที่ผมมีนะครับ จริงตอนนี้เกมก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ผมก็ยึดเมืองไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่ช้าผมก็ชนะแล้วล่ะครับ ตอนนี้คะแนนทั้งหมด หมื่นสี่พัน คะแนนแล้วนะ เราเกรดเรือผมให้กลายเป็น missile cruiser ซะหน่อยนะครับ นี่นะ ดูทันสมัยขึ้นมาละ โอเคครับ ผมทำการสร้างตัวสถานีอวกาศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามาดูในตัวเมืองเนี่ย เราก็จะมีโปรเจกต์ในการเนี่ยนะครับ ส่งคนไปเหยียบบนดวงจันทร์นะ ใช้เวลาแค่สี่ตาสร้างเสร็จ แล้วก็ผมก็สร้าง missile silo เสร็จแล้วนะ อันนี้นะครับ จริงๆผมจะทำอะไรก่อนดีระหว่างสร้าง Nuclear หรือว่าส่งคนไปดวงจันทร์นะ สร้าง Nuclear ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ
Thirst for energy has no limits.
research ตัวเทคโนโลยี พลังงานทางเลือกเรียบร้อยนะครับ
Planet does. We can take what we need.
แล้วก็ได้ fame มาห้าสิบห้าคะแนนนี่ครับเราก็สามารถที่จะสร้างตัวแผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับลดจำนวนมลพิษที่เกิดมาจากเขตอุตสาหกรรมลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็เพิ่ม industry ให้ สามเปอร์เซ็นต์ด้วย สิ่งก่อสร้าง late game มันก็จะโหดประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นตัว Financial District เพิ่มเงิน สองเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนน้ำมันที่เรามีนะ ตอนนี้ผมมีน้ำมัน สาม อัน ก็เพิ่มไป หกเปอร์เซ็นต์นะครับ
That.
โอเคครับ ผมก็เป็นชนชาติแรกที่สร้างระเบิด Nuclear ได้สำเร็จนะครับ อ่า นี่ครับ ผมก็กดที่ระเบิด Nuclear แล้วก็กด Nuclear Strike นะ Select a target for Nuclear Strike ผมเข้าใจว่าผมจะต้องประกาศสงครามก่อนผมถึงจะยิงได้นะ คือผมตอนนี้ผมเลือกอะไรไม่ได้เลย ไม่มีเป้าหมายอะไรให้ผมโจมตีเลย โอเคครับ ผม research ตัวเทคโนโลยี late game หนึ่งใน สี่ แล้วนะ ได้ค่า fame อีก สามร้อย คะแนนนะครับ เทคโนโลยีนี้จะทำให้ผมได้ค่า influence เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใน Main Plaza คือในตัวเมืองของผมนั่นเองนะ แล้วผมก็ทำการสร้าง Lunar Lander ก็คือลงจอดบนดาวดวงจันทร์ได้สำเร็จนะครับ ได้มาอีก สองร้อย fame นะ ได้ หมื่นห้าพัน fame แล้ว แต่ผมก็ยังหาวิธีการใช้ระเบิด Nuclear ไม่ได้นะ และสุดท้ายเนี่ยผมสามารถที่จะส่งคนไปตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารได้นะครับนะก็เป็นโปรเจกต์ตัวสุดท้ายและของเกมก่อนที่ผมจะชนะสร้างเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็รู้แล้วนะทำไมผมยิง Nuclear ไม่ได้ เพราะว่าระยะของ Nuclear มันแค่ สิบสี่ ช่องนะครับ เพราะฉะนั้นนะผมต้องสร้างนิวไอ้ missile silo เนี่ยอยู่ในระยะ สิบสี่ ช่องจากเป้าหมายของผมนะครับ ตรงนี้ใช่ไหมผมก็ไปกดสร้าง nuclear missile ตรงนี้เลย ตรงนี้แล้วกันนะ โอเคครับ ตอนนี้ pollution มาสู่เวลสองนะครับ <laughs> ลบร้อย stability ไปในทุกเมืองเลยนะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เมืองผมจะเป็นไงบ้าง อย่างเมืองเจ้าพระยาเงี้ย stability ผมยังเต็มร้อยอยู่เลยนะครับ โอเคครับ แสดงว่าดูแลเมืองอย่างดี โอเคครับ ผมก็ใช้เงินเร่งสร้าง nuclear missile เลยแล้วกันนะ ตาหน้าถึงจะใช้ได้ โอเคครับ <laughs> เพราะว่าผมใช้เงินซื้อนะ ผมเข้าใจว่าถ้าใช้เงินซื้อคือ unit ยังใช้ไม่ได้ตานี้นะครับ The Red Planet นะครับ เก้า เดือนหลังจากที่พวกเขาเนี่ยออกจากโลกนี้ไปนะ ยานของทีมสำรวจเราก็ไปถึงดาวอังคารแล้วนะครับผม ก็นี่ครับเราสามารถที่จะเลือกที่จะจบเกมในตาหน้านะ หรือว่าเราสามารถเล่นต่อได้นะ มันก็จะให้ค่าวิทย์ค่าวัฒนธรรมแล้วก็เงินมาอีกอย่างละพันนะ หรือก็คือจะจบเกมได้เลยนะครับ คือถ้าอยากสะสมค่า fame เนี่ยเราก็เล่นต่อได้เหมือนกันนะครับ กด enjoy ไปใช่ไหมโอเคครับว่าแล้วเราก็ลองยิงระเบิดนิวเคลียร์กันเลยดีกว่านะครับ จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ อ๋อ นี่ผมก็ต้องมาอ่านในวิกินะ ไม่งั้นผมก็ไม่รู้แล้วเนี่ยเขาบอกว่ายิ่งเราทำ nuclear test มากเข้ามากเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะเพิ่มระยะการยิงของระเบิดนิวเคลียร์ให้ได้ไกลขึ้นนะ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะยิงเมืองหลวงของชนชาติอื่นได้ เว้นแต่ว่าเราเอา Civic Imperialist นะครับ โอเคครับ ผมก็ไม่รู้นะ ไม่ได้อ่านให้ดีก่อน อ่ะ มาลองยิงกันดีกว่านะครับ อื้อหือ อลังการงานสร้างมาก <laughs> โอเคครับ มาดูผลดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ขอดูเมืองก่อนว่าสภาพเมืองเป็นไง อ๋อ นี่คือมันจะพังเมืองไปเลย พังเมืองไปเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถไปสร้างเอา โอ้โห มันทำลายทุกเขตรอบๆตัวด้วยนะครับเนี่ย โหดมากนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมวิจัยตัว Fusion Test ไปอ่ะ คือแปลว่าผมจะสามารถสร้างตัวระเบิดเทอร์โมนิวเคลียร์ได้นะ มันก็ระยะ สิบสี่ เท่ากันนี่หว่า มันก็ดูไม่เห็นมีอะไร มันต่างยังไงวะ มันจะแรงขึ้นใช่ไหม ผมก็ไม่รู้ มันต่างกับนิวเคลียร์ยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เอาเป็นว่าผมไปทำโปรเจกต์อีกอันแล้วกันนะครับ ไอ ซี บี เอ็ม Test นะ โอ้โห แล้วมัน <laughs> รัศมีกว้างเหลือเกินอ่ะ จะไปลงตรงไหนได้บ้างเนี่ย ไม่มีที่ว่าง ลงไม่ได้ <laughs> นะ จะลงตรงไหนเนี่ย มันลงไม่ได้เลยอ่ะ อ๋อ นี่ไงระยะมันเป็น ยี่สิบแปด แล้ว โอเคครับ นี่นะ ใช่ไหมครับ เนี่ยเมื่อกี้ตอนแรก สิบสี่ ตอนนี้เป็น ยี่สิบแปด แล้วนะ ก็ยิงได้ไกลขึ้นแล้ว โอเค เข้าใจหลักการแล้ว ถ้าผมทำ ไอ ซี บี เอ็ม Test อีกรอบระยะน่าจะเพิ่มขึ้น ผมเดานะ และแถมได้ค่า fame เพิ่มขึ้นด้วยเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า fame อ่าครับ ผมก็ทำการเคลียร์พื้นที่ ยอมที่จะเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะลงตัว ไอ ซี บี เอ็ม Test ให้ทุกคนได้ดูนะครับ เจ็ดตาสร้างเสร็จนะ ก็ช่วยกันสร้างนะ จะได้เสร็จเร็วๆนะ ผมว่าตาเดียวเสร็จแน่นอน ถ้าทำได้ นี่นะ ตาเดียวเสร็จเลยนะครับ นี่นะครับทำ nuclear test ครั้งที่ สาม เสร็จแล้วได้มาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ Fame นะ
A phenomenalization wide ingenuity,
แล้ว ก็ complete nuclear weapon test นะครับ ได้ ห้าสิบห้า Fame นะ
perspiration, collaboration.
เหมือนผมจะ research เทคโนโลยีทุกตัวแล้วอะถ้าผม research นี้เสร็จผมว่าเกมจบแล้วนะ นั้นก่อนเกมจบผมขอดูหน่อยว่าสุดท้ายแล้วนิวเคลียร์ผมระยะเท่าไหร่นะครับ ถ้าผมกลับมาที่ตรงนี้ ระยะเป็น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 ก็ ยี่สิบแปด เหมือนเดิมนี่หว่า Future Missile Class Unit will have additional veterancy level บวกอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ Fame มันก็เห็นบอกเลยนะว่ามันเพิ่มอะไร ถ้าผมขอลองสร้างสักอันได้ปะถ้าผมสร้าง thermonuclear ใช้เงิน ห้าหมื่น นี่ก็เป็น สอง ดาวนะ อ๋อเนี่ยระยะ สามสิบสอง แล้ว โอเคครับ แสดงว่าจำนวนจำนวนดาวมีผลต่อระยะใช่ปะสมมติถ้าผมลองสร้างนิวเคลียร์ cruise missile เงี้ย cruise missile ก็
Easy to send very
โอ้สามดาวเลย ระยะ ยี่สิบแปด ถ้าผมลองสร้างนิวเคลียร์อีกอันนะเออนิวเคลียร์นิวเคลียร์ก็ ยี่สิบแปด เหมือนกันนะ แสดงว่า ไอ ซี บี เอ็ม แสดงว่าเทอร์โมนิวเคลียร์ระยะ สามสิบสอง มันไกลกว่านะครับ โอเค ผมก็เหลือเทคโนโลยีสุดท้ายแล้ว ผมกดอันนี้ไปเลยนะ ก็น่าจะ research ทุกอันแล้วนะครับ ผมเหลืออีกหกอาณาเขตถึงผมจะเก็บดาวตัว expansion star ได้นะ แสดงว่าผมต้องยึดอีก หก เมืองนะ แล้วนี่ก็จะเป็นตาสุดท้ายนะ เพราะว่าผม research เทคโนโลยีหมดแล้วนะครับ You will be remembered as Gapper Mystical Ruler of German นะครับสงสัยผมจะได้ดาวไม่ครบอ่ะ ผมยังขาดดาวอีกสามเอ่อสามดวงตรงนี้นะ Builder เอส ที แล้วก็ Expansion นะ เดี๋ยวตาหน้าผมก็จบเกมแล้ว เก็บดาวไม่ครบก็ไม่เป็นไรแล้วกัน โอเคครับ เราก็กด end game เลยแล้วกันนะ ก็จบแล้วนะครับ
First among equals, peerless among peers. Without inflating your ego too much, it must be said that you have claimed the mythic place in the tumultuous history of humankind.
นะครับ เป็น Mystic Place นะ ผมไม่รู้ Mystic นี่คือแรงสูงเท่าไหร่นะครับ
You will be remembered as a leader that excelled at many things,
ก็บอกว่า ผมจะถูกจดจำในฐานะ
not one.
ผู้นำที่เก่งใน
Your fame was due to the balance of your skills.
หลาย ๆด้านนะ แล้วก็ผมสามารถ balance ความสามารถของผมได้ดีนะครับ
History may also remember you with the same awe that visitors felt when they saw the wonder you built.
ก็ผมสร้าง wonder ไว้หลายอันนะครับ เขาก็บอกไว้
Magnificent! And I must note the role of faith in your success.
แล้วก็ความสำเร็จในแง่ ศรัทธาผมนะ
To lead a religion in an increasingly secular world
ผมเป็นผู้นำทางศาสนา ของโลกนี้นะครับ
is no mean feat. And though your people may have found it difficult, history is certainly impressed.
ก็ผมเป็น
You participated in the longest war.
หนึ่ง ในผู้ ที่เข้าร่วมในสงครามที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์
A nod to your diplomatic skills must be included.
นะ
You were part of a grand alliance
ผมมีพันธมิตร
with at least four other empires.
มากสุดถึงสี่ อาณาจักรด้วยกัน
Congratulations. Under your guidance, the thrilling tale of humankind has been rewritten in your own words. There may be future adventures and deeds, an even grander scope for this grand story. Regardless, you have left a great mark and answered the question. How far will you push humankind?
อืมครับผมก็น่าจะจบแล้ว ผมชอบที่ว่าตัวเกมมันปิด เวลาจบเกมอ่ะมันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีสรุปให้ด้วยนะว่าเราทำสำเร็จอะไรบ้างนะครับ ที่หนึ่งนะครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพัน คะแนนนะครับ มาดูกันดีกว่านะ มันก็จะสรุปคะแนนของผมให้ดูนะครับอันนี้ยุคแรกนะ ยุคแรกผมก็ผมก็ผมได้เท่าไหร่วะเจ็ดสิบคะแนน เอ่อโอเค ยุคสองยุคสามนะเป็นยุคเอ่อยุค Ancient เป็น โอ แม็กซ์ นะครับ ยุคสองเป็นมายานะ คือตอนแรกผมจะไปฮารัปปันแหละ แต่ว่าเลือกไม่ทัน นะ <laughs> ครับ ยุคมายาก็เป็นยุคที่ผมเริ่มปั๊ม production แล้ว ยุคสามยุคไวกิ้ง คิดว่าจะไปสงครามเลยแล้วกันนะเลยหยิบไวกิ้งแล้วก็เริ่มเผาเอ่อเผาเมืองศัตรูคนอื่นนะครับ สเปนน่าจะเป็นยุคที่ผมได้คะแนนเยอะสุดเลย เพราะว่าผมสามารถที่จะไปตั้งอาณานิคมที่ทวีปอื่นได้ ต้องขอบคุณความสามารถของตัวนอร์เวย์นะครับ ตัวนอร์สนะ ยุคห้าเยอรมันนะครับ ยุคหกก็เยอรมันเช่นเดียวกันนะครับ มันก็จะบอกนะว่าเอ่อที่หนึ่งนะครับ ผมนี่นะ อันนี้จะเป็นค่า fame นะ เห็นไหมครับว่าผมก็แซงมาเรื่อยๆนะ เอ ไอ สีส้มก็ถือว่าทำได้ดีในช่วงกลางเกมนะครับ แต่ผมก็แซงทะลุหลอดไปนะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรละ อันนี้ผมก็เทียบดูคนอื่นนะว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ Continue Game ก็ไม่มีอะไรละ โอเค ผมกำจัดซูลูไปได้นะครับ ก็เกมก็ประมาณนี้นะครับ Humankind กับเยอรมนีนะครับ บุกแหลกนะมาให้ดูเมืองเยอรมนีของผมสุดท้ายนะ ไม่ได้เป็นอลังการอะไรมากมายนะ แต่ก็ production สูงสุดเลย ถ้าผมถ้าให้ดูเมืองหลวงผมเนี่ย production น่าจะประมาณ เจ็ดพัน นะครับ แล้วถ้าผมดูเมืองอื่นๆตรงนี้นะ อันนี้เมืองชายฝั่งของผมนะครับ เทพีเสรีภาพอยู่นี่นะครับ เอ่อโตโปกิพาเลสช่วยผมสร้างพวกโปรเจกต์ได้เร็วมากเลยนะ เพราะว่ามันเพิ่ม production ให้ผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาผมสร้างโปรเจกต์ต่างๆนะครับ โอเค อันนี้ตึก Empire State นะครับ อันนี้จะเป็นทวีปทวีปที่สองนะที่ผมยึดมานะครับ ความโหดของสเปนนะครับ อย่างที่บอกผมว่าโหดมากเลย ศาสนาผมก็แผ่ขยายไปทั่วโลกเลยนะครับ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับกับซีรีส์เยอรมนีนะ ไว้คราวหน้าผมมาลองเล่นตัววัฒนธรรมคนอื่นบ้างดีกว่านะครับ มาลองดูกันว่ามี combo อะไร แล้วก็มีสไตล์การเล่นแบบไหนบ้างนะที่เราสามารถเล่นได้ในเกม Humankind นะครับ ยังไงวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม ยังไงถ้าชอบคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ